ถือเป็นการจัดงานมอบรางวัลที่จัดได้อย่างยิ่งใหญ่อลังการ สมกับเป็นงานรางวัลแห่งความภาคภูมิใจสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจด้านสุขภาพ และความงามระดับประเทศกับงาน THBA 2022 Thailand Health and Beauty Award 2022 ที่จัดโดยทีมผู้ผลิตรายการอายุน้อยร้อยล้าน และบริษัทวินวิน PR Plus จำกัด Organize and Agency แนวหน้าของเมืองไทย จัดขึ้นไปเมื่อวันที่ 8 สิงหาคมที่ผ่านมาซึ่งหนึ่งในนักธุรกิจที่ถูกคัดเลือกให้เข้ารับรางวัลในประเภท Best Quality Business of Supplement คือ บริษัท Activa Healthcare ผู้นำการขายสินค้าบนแพลตฟอร์มออนไลน์มานานกว่า 7 ปี โดยมีคุณเฉลิมขวัญ เพชรแหลมน้ำ Managing Director บริษัท Activa Healthcare จำกัด เป็นผู้เข้ารับรางวัลดังกล่าว ณ โรงแรม Waldorf Astoria กรุงเทพ
สวัสดีค่ะ แม่แอมCEO แห่งบริษัท Activa Healthcare จำกัดนะคะ ผู้นำด้านกาแฟเพื่อสุขภาพค่ะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ ก็ไม่คิดว่าจะได้รับรางวัลนี้นะคะ ก็พอรู้ว่าเราได้รับรางวัลเนี่ยก็ ตื่นเต้นแล้วก็แบบดีใจมากๆค่ะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องพัฒนาองค์กรเราให้ไปได้ไกลมากกว่านี้อะนะคะ ผู้นำสุขภาพกาแฟเพื่อสุขภาพค่ะ ของเราก็คือจะเป็นแบบว่าสำหรับคนที่ชอบทานกาแฟนะคะ คือแบบกลัวแบบเรื่องลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าแอมเนี่ยเป็นคุณแม่ลูกสองมาก่อนนะคะคุณแม่ลูกสองเนี่ยก็คือแบบว่าพอเราคลอดแล้วเนี่ยเราอยากจะมีหุ่นดีกลับมาเหมือนเดิมอะนะคะเราก็เลยแบบเป็นคนที่ติดกาแฟด้วยก็เลยอยากจะแบบเฮ้ยเราจะทำยังไงดีเพื่อให้แบบว่าเราหุ่นดีแล้วก็ทานกาแฟทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดค้นสูตรกาแฟขึ้นมาค่ะ จุดเด่นของสินค้านะคะก็คือ รสชาติกลมกล่อมนะคะ รสชาติเหมือนกาแฟทั่วไปเลยค่ะ แต่ช่วยเรื่องสุขภาพแล้วก็ลดน้ำหนักด้วยค่ะ feedback ของลูกค้าคือดีมากๆค่ะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ ยอดขายล่าสุดของเราเนี่ยอยู่ที่ 250 ล้านค่ะ ก็เลยแบบว่าทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยยอดขายเราโตขึ้นทุกๆปีนะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยอยากจะพัฒนาองค์กร อยากจะพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อตอบโจทย์ลูกค้าที่เป็นคุณแม่หลังคลอดหรือว่าคนที่ต้องการลดน้ำหนักอะค่ะอย่างเราหรือว่าคนที่ต้องการ ทานกาแฟแต่ว่าดีต่อสุขภาพค่ะ ก็ต้องการให้ไปให้ถึงพันล้านไวๆค่ะ ของเรา ช่องทางการจำหน่ายเนี่ยก็คืออยู่ทางออนไลน์อย่างเดียวค่ะ มีค่ะก็เดี๋ยวเราจะมีการผลิตสินค้าเพิ่มมากขึ้นนะคะสำหรับคนที่ไม่ทานกาแฟก็คือจะมีเครือข่ายล่าสุดค่ะ ก็จะมีโกโก้ออกมาค่ะ จะมีโกโก้จะมี หลายๆหลายๆรสชาติออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีชาไทยค่ะสินค้าเราบริษัทของเราเนี่ยโดดเด่นที่จะเป็นของกาแฟ วาดี้แล้วก็กาแฟโชวาโกค่ะ จริงๆแล้ว 14 วันก็เห็นผลแล้วค่ะ 7-14 วันก็เห็นผลแล้วค่ะ ดีกว่าที่แบบว่าเฮ้ยเราจะทานกาแฟทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองเปิดใจมาทานกาแฟเราดูค่ะ จะบอกว่าสินค้าของเราอะนะคะ ตอนนี้ยังไม่เปิด รับตัวแทนจำหน่ายนะคะ ก็คือทุกอย่างทุกสินค้าที่เรามีในมือตอนนี้ค่ะ ก็คือ จำหน่ายในออนไลน์อย่างเดียวค่ะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสยังไงก็จะแจ้งให้ทราบอีกทีนึงนะคะ ช่องทางไหนก็คุณลูกค้าทุกคนนะคะ ก็บอกได้เลยว่า search กาแฟวาดี้แล้วก็ search กาแฟ โชวาโกได้เลยค่ะ